โอ้ยโอ้ยนั่นไงแม่มาแล้ว
โอ้
โอ้ยไงตั้งตัวไม่ทันแป๊บนึง
อย่า อย่าวิ่งใส่แม่นะมันทั้งเปื้อนทั้งเลอะโอ้โห
เมื่ อย แม่หายใหญ่มาแล้ว
ยิ่ง ใหญ่ หยุดเลยยิ่งใหญ่หยุดไม่เอา
อ้าว
หยุด
ทำไมให้หยุดนะแม่ชอบไม่ใช่เหรอ
ไม่ทำแบบนี้นะลูก
อ้าวทำไมทำไม่ได้อะก็ปกตินี่
โอ้ย
โอ้ยไงมีแม่มาคุมอีกแล้ว
ห้ามเลยเธอห้ามลูกเธอเดี๋ยวนี้
พวกแกนั่นแหละทำลูกฉันดื้อโอ้ยทำไมอะทำไมวิ่งไม่ได้
ไอ้หน้าหมา
โอ้ยไงหุนหวย
เออ เออ
เฮ้ยไงกำลังแช่น้ำอยู่ดีๆแม่ก็มาเล่นด้วยไง
หาวอีก ยังไม่ได้ทำอะไรเลย คุมลูกตัวเองด้วยจ้ะ ดูลูกตัวเองด้วยจ้ะ
ก็แกเลี้ยงมันมาแบบนี้ไงมันเลยเป็นแบบนี้เนี่ย
โอ้โห สภาพ
โอ้ยใหญ่เซ็งเลยทำไมแม่ไม่ให้ยิ่งใหญ่ไปหา
แค่จับกล้องเองไม่ไม่ทันได้ทำอะไรเลย
ไปหาได้แล้วใช่ไหมมาเลยค่ะวู้ เอาไม่ได้เหรอ
หยุดไม่เอา
โอ้ยแม่เปลี่ยนไป
ไม่ ไอ้หน้าหมาทำอย่างนี้กับแม่ไม่ได้
ไม่ได้ได้ไงอะก็ทำมาโดยตลอดเนี่ย
พอเลย ไม่
ได้สิ
ครับ
entertain ไงต้อง entertain
ไกลเกินไปแล้วอุ้ยโคลนแม่เลอะแล้ว
สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ยิ่งใหญ่เป็นควายไถ่ชีวิตในความดูแลของแม่ต๊อบครับผม แล้วที่นี่ก็ยังมีพี่ๆวัวไถ่ชีวิตอีกห้าสิบกว่าชีวิตด้วยฮะ แค่ช่วยกันดูคลิปยิ่งใหญ่แม่ต๊อบก็จะได้มีรายได้มาเลี้ยงพี่ๆวัวครับผม ฝากกดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่งฟาร์มไถ่ชีวิตด้วยนะฮะ
โอ้ยแม่ต๊อบเสียงจะแหบค่ะ นับวันยิ่งใหญ่ยิ่งพูดเก่งขึ้นทุกวัน ยังไงพวกเราก็ฝากติดตามช่องทางทุกช่องทางที่ชื่อว่ากาลครั้งหนึ่งฟาร์มไถ่ชีวิตด้วยนะคะ ภารกิจนี้แม่ต๊อบตั้งใจมากจริงๆค่ะ ที่จะดูแลพี่ๆวัวทั้งหมด ให้กินอิ่มนอนอุ่น ไปจนวันสุดท้ายของชีวิตค่ะ หรือหากท่านใดรักและเอ็นดูเด็กๆที่นี่ ก็สามารถสมัครโปรแกรมสมาชิกเดือนละ หกสิบเก้า บาท เป็นค่าอาหารอิ่มหนึ่งวันของสัตว์หนึ่งตัวได้เลยนะคะแล้วแม่ต๊อบจะทำคลิปน่ารักน่ารักมาให้ชมกันเป็นการตอบแทนค่ะ
หรืออุดหนุนสินค้าของพวกเราได้เลยนะครับผม